สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องรูปเลขาคณิตค่ะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีนะคะ ในชั่วโมงที่สองนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในเรื่องของสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ สังเกตเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมนั้นมีทำไมเอ่ย สี่มุมหรือสี่เหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นรูปนี้จึงชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ โดยอาจจะเป็นรูปในลักษณะแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เป็นรูปของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เพราะทุกรูปนั้นมีทำไมเอ่ย สี่มุมหรือสี่เหลี่ยมนั่นเอง ต่อมาเป็นรูปสามเหลี่ยมกันบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามมุมหรือสามเหลี่ยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมเอ่ย อ่ะ รูปต่อมาก็มีสามเหลี่ยมหรือสามมุมเช่นเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะว่าทั้งหมดนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง อ่ะ ต่อมาเป็นรูปวง วงกลมนั่นเองนะคะ อ่ะ และต่อมาเป็นรูปวงรีนั่นเองนะคะ วงกลมกับวงรีไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ดูใหม่ วงกลมจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนวงรีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาทดสอบความรู้ในเรื่องของรูปเลขาคณิตที่เราได้เรียนมากันสองชั่วโมงแล้ว ซึ่งชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ อ่ะ นักเรียนน่าจะมีความรู้มากพอในการช่วยครูหาคำตอบนะคะ อ่ะ รูปต่อไปนี้นะคะ เป็นรูปเลขาคณิตชนิดใด อ่า อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย รูปลูกเต๋านั่นเอง ลูกเต๋าเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม หรือว่าวงรีคะ อ่า สังเกตสิคะว่าลูกเต๋าเนี่ยเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง อ่ะ ต่อมาเป็นภาพของอะไรคะ กระจกนั่นเองนะคะ กระจกเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม หรือว่ารูปวงรีคะอ่ะ เป็นอะไรเอ่ย เป็น วงรีนั่นเอง ตอบมานะคะ เป็นนาฬิกานะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม หรือว่าวงรีคะ อ่ะ สังเกตที่นาฬิกาค่ะ เป็นรูป อะไรเอ่ย วงกลมนั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นอะไร ธงนั่นเองนะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์ธงนี้ เมื่อไหร่เอ่ย ตอนสงกรานต์หรือเราอาจจะพบเห็นได้ตามงานวัดนั่นเองนะคะ ที่เวลาเขาก่อเจดีย์ทรายเขาก็จะนำธงเหล่านี้นะคะ หลากสีนะคะ ไปปักที่บนเจดีย์ทรายที่ก่อขึ้นมานั่นเองนะคะ พบเห็นได้ตามงานวัดทั่วไปหรือตามต่างจังหวัดงานวัดที่ จัดขึ้นตามต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ อ่ะ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม หรือว่าวงรีคะ นักเรียนคิดว่าธงนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย คำตอบนั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีในวันนี้นะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนนะได้เรียนรู้มา บ้างแล้วใช่ไหมคะ ในระดับอนุบาล ซึ่งในคาบเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดความรู้ที่นักเรียนได้เคยเรียนมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาฟังคำสั่งกันนะคะ ว่าแบบฝึกหัดในหน้านี้เขาให้ทำอย่างไรนะคะ วงล้อมรอบสิ่งของที่มีเส้นสีแดง เป็นรูปเลขาคณิตตามที่กำหนด นี่นะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะกำหนดรูปเลขาคณิตมาให้เราได้แก่รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีนั่นเองนะคะ อ่ะ ทำอย่างไรให้เราวงล้อมรอบสิ่งของที่มีสีแดงนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตตามที่เขากำหนดมาอย่าง ช่องนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็มาดูสิคะว่าภาพไหนนะคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง อ่ะ อันนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นภาพนี้หรือเป็นภาพนี้กันคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ วงล้อมไปที่ภาพภาพนั้นเลยนะคะ ต่อมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพไหนที่ มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนก็วงล้อมไปที่ภาพนั้นนั่นเอง อันไหนนะคะเป็น
ภาพที่มีลักษณะเป็นวงกลม นักเรียนก็ระบาย เอ้ย วงล้อมนะคะ วงล้อมรอบไปที่ภาพภาพนั้น และสุดท้ายค่ะ เป็นวงรีภาพไหนที่มีลักษณะเป็นวงรีเหมือนเช่น ภาพ ภาพนี้นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนวงล้อมไปที่ภาพภาพนั้นเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้มีเพียงเท่านี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาฟังคำสั่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้ เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดนะคะ เขียนชื่อรูปเรขาคณิตในช่องว่างนะคะ อ่ะ ดูคำที่เขาให้มาก่อนนะคะ รูปสี่เหลี่ยม อ่ะ เราวาดรูปสี่เหลี่ยมลงไปก่อนเลย เราจะได้จำได้ว่าคำนี้แปลว่ารูปสี่เหลี่ยมนะ อ่ะ ต่อมานะคะ รูปสามเหลี่ยม และวงกลมค่ะ และสุดท้ายคือวงรีนั่นเอง อ่ะ ทีนี้นะคะ เขาให้เราดูตรงเส้นสีแดงนะคะ ของแต่ละภาพ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแต่ละภาพนะคะ มีเส้นสีแดงอยู่นะคะ อย่างเช่นรูปลูกเต๋านะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นเส้นสีแดง นักเรียนคิดว่ารูปลูกเต๋าเนี่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม วงกลม หรือว่าวงรี ให้นักเรียนเอาคำมาเติมลงไปในบรรทัดนี้เลยนะคะ อ่ะ มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ